บัญชีเจ้าหนี้นะคะ รายงานภาษีซื้อนะคะ AP907 นะคะ รายงานภาษีซื้อนะคะ เราสามารถกดเข้าไปดูนะคะ รายงานภาษีซื้อแต่ละเดือนนะคะ แล้วก็ดูมูลค่านะคะ สินค้าที่เราซื้อสินค้าในแต่ละเดือนนะคะ ในโปรแกรมนะคะก็จะมีให้เลือกบริษัทหรือว่ากรณีที่มีสาขานะคะ สามารถเลือกสาขาที่เราจะดูรายงานได้เลยนะคะอ่าแล้วก็จะมีนะคะชื่อผู้ขายสินค้าหรือผู้ให้บริการนะคะ สามารถกดเลือกนะคะว่าเราซื้อสินค้าจากเจ้าหนี้เจ้าไหนได้นะคะ แล้วก็ดูเดือนภาษีเนี่ยสามารถกดดูได้เป็นเดือนนะคะ อย่างเช่นสมมุติว่าจะดูจะดูเดือนพฤษภานะคะ ปีพศสองห้าหกสี่นะคะ แล้วก็กดคำว่าแสดงรายงานได้เลยนะคะ ในรายงานภาษีซื้อนะคะ ก็จะโชว์ชื่อผู้ประกอบการนะคะ แล้วก็โชว์ วันที่ซื้อสินค้านะคะ ใบกำกับนะคะ แล้วก็ผู้ขายสินค้าหรือผู้ให้บริการนะคะ แล้วก็มูลค่าสินค้าที่เราซื้อมา แล้วก็จำนวนเงินภาษีนะคะ สามารถดูยอดรวมในแต่ละเดือนได้เลยนะคะอ่าสามารถเลือกหน้าตรงนี้นะคะ มีหกหน้านะคะ อันนี้สมมุตินะคะ ก็ดูยอดรวมว่ามูลค่าสินค้าที่เราซื้อมาแต่ละเดือน อันนี้คือเดือนพฤษภาคมเนี่ย ยอดซื้อทั้งหมดเท่าไหร่นะคะ คิดเป็นภาษีซื้อเท่าไหร่นะคะ สามารถปริ้นนะคะรายงานแนบนะคะ เพื่อพิจารณาสู่ผู้บริหารได้เลยนะคะ หรือว่าเซฟนะคะ เป็นไฟล์ Excel พี ดี เอฟ หรือ Word ได้นะคะ